เมื่อคืนครับ เทรลเลอร์แอบเอารถมาลงให้เราเพิ่มนี่ โอ้โห รถเพิ่งขายออกหมดไปดีจังเลยมาเติมให้อีกแล้วนะ นี่คันแรกที่ลงนะครับ เป็นอะไรเอ่ย สี่ประตูเกรดอะไรครับ เกรดตัว L นะ นี่จอดคู่กันแบบนี้สังเกตง่ายเลย ตัว L แม็กลายนี้ ตัว Z แม็กลายนั้นขอบ สิบแปด นะครับ นี่สีเทาเอลบูทใหม่ สวยไหม สวยไหมครับ เกียร์ธรรมดานะสำหรับคันนี้ ราคารถ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ นี่เผื่อท่านใดนะกำลังอยากจะเข้ามาดูรถสักคันหนึ่ง ไม่รู้จะเอาเกรดไหนดี ตอนนี้มีให้เปรียบเทียบเลย ระหว่างเกรด L กับเกรด Z นะครับ นี่คือเกรด L นะกุญจงกุญแจรีโมทวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยวิทยุครบ ครบครัน นะครับ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เรียกอะไร ลายใบพัดไหมเนาะเหมือนเหมือน กังหันลม <laughs> ลายกังหันลมนะครับ ไฟท้ายนะ นี่แต่ถ้าดูด้านท้ายนะ ตัว Z กับตัว L เขาเหมือนกัน อย่างที่ผมพยายามจะบอกทุกท่านในทุกๆคลิปว่า ถ้าเรื่องความสวยของตัวรถเนี่ย ผมว่ามัน มันสามารถมองข้ามได้ เพราะว่าไม่ว่าจะเกรดอะไรเนี่ย ความสวยแทบไม่ได้แตกต่างกัน ก็จะแตกต่างกันที่ตรงล้อ ซึ่งเรื่องล้อสำหรับบางคนเนี่ยที่เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปัจจัยรอง ทีนี้เราก็มาเน้นที่ภายในดีกว่า ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ นี่คันที่สองที่ลงเกรดตัว Z ก็จะมี แอร์ด้านหลังมาให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ นะ แล้วก็บริเวณภายในเนี่ย คอนโซลต่างๆนะครับ นี่เลย บุนุ่มหุ้มหนัง พวงมาลัยหุ้มหนัง คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน แผงประตูหุ้มหนังทั้งหมด เห็นไหม พอเข้ามาดู อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัว L อีกรอบหนึ่ง อ่า นี่ตัว L ภายในจะเป็นแบบนี้ โทนสีจะแบบ ออกด้านๆเยอะหน่อย สีผิววัสดุเยอะหน่อย เห็นไหม นี่ครับ แต่พอตัดมาภาพที่ตัว Z ครับ ความหรูเริ่มเข้ามาเยอะขึ้น สีดำ piano black เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น พวงมาลัยหุ้มหนังต่างๆ เห็นไหม ภายในก็เป็นสีดำทั้งหมด เมื่อกี้เพดานของตัว L เป็นสีออกขาวๆเทาๆ ตัว Z เป็นสีดำแล้วก็ ความหรูเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ลงแค่สองคันครับ เรามีจอดอยู่ใน โรงจอดอีกเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูนะครับ พอดีว่าอันนี้รอช่างเขาเรียกว่า พี ดี เอส เนาะ ตรวจสอบความเรียบร้อย ริ้วรอยสีอะไรพวกนี้ต่างๆ นี่ครับ ในโรงจอดอีกสี่คัน เผื่อวันนี้ท่านใดกำลังอยากดูรถ เผื่อมีรุ่นที่ตรงใจนะครับ จะเข้ามาดูได้เลย นี่ครับ อันนี้เป็นเกรด L นะครับ เกรด L สีเทา เอลบูท รถตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำ รถตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ยนะครับ อ่ะ ยอมรับว่ามองจากมุมภายนอกเนี่ย รถตัวเตี้ยอาจจะไม่ได้โป่งเหมือนตัวสูง อาจจะไม่ได้แบบดูอ้วนเหมือนตัวสูง แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านได้รับก็คือ การนั่งสบายที่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ความกว้างภายในต่างๆ ลักษณะเบาะนั่งการตกแต่ง ถ้าเป็นรถเกรดเดียวกันนะ เขาจะทำมาเหมือนกัน นั่งได้สบายเหมือนกัน ต่างกันที่เตี้ยกับสูง นี่ อย่างตัว L เนี่ย จะยังไม่ได้ใส่แอร์แถวหลังมาให้ แต่ตัว Z มีมานะครับ อันนี้ก็คือความต่างของแต่ละรุ่น แต่มีช่องเสียบ Type C มาให้นะ นะครับ เป็นไง ชอบไหมครับ อันนี้เป็นเกรดตัว L ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก จริงๆอ่ะ Isuzu อ่ะมีใส่ล้อแม็กมาตั้งแต่ล้อกระทะขอบ สิบห้า ล้อแม็กตัวเตี้ย สิบหก แล้วก็เมื่อกี้ตัว L สูง สิบเจ็ด Z สิบแปด ใช่ไหม แล้วก็ มิว เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ มีแบบหลายไซส์มากๆนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นเกรดตัว L ครับ ตัว Z ก็ลง เอ้ยโทษที ตัว S ก็ลงนะครับ ตัว S ลงมาสองคันครับ นี่ ตัว S สีขาวเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เชื่อไหมผมอยู่ทำงานอีซูซุมาผมเคยขายเจ้าตัว สี่ ประตูตัว S เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ราคาประมาณสัก เจ็ดแสน เจ็ดแสน นิดๆนะครับ อ่า น่าจะ เจ็ดแสน หรือ หกแสน ปลายประมาณนี้แหละนะครับ เคยขายตั้งแต่ โอ้โห ตั้งแต่แบบเกรดตัว S Cab ราคา เก้าแสน กว่าๆ เก้าแสน ปลาย ตอนนี้ขึ้นมาแบบ อ่า ผ่านไปสิบปีน่าจะขึ้นมาเกือบแสนละ <laughs> นะครับ รถมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมนะครับ ก็ตามออปชั่นตามราคาวัตถุดิบที่เอามาทำรถนะครับ นี่ก็มีตัว S ลงมาสองคัน เผื่อถ้าวันนี้ใครอยากเข้ามาดูวันนี้ที่เซลล์ต้นถ่ายคลิปก็ ยี่สิบสอง ครับ มีนาคมเนาะ มี S กับ L ให้เทียบในตัวเตี้ย แล้วก็ L กับ Z ในตัวสูงนะครับ แล้วก็นี่เกรด L อีกหนึ่งคันครับ เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ เป็นสี่ประตูยกสูงเห็นไหม เกรด L อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชม ไฟนงไฟหน้าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้รถสี่ประตูสักคันนึง แต่ณวันนี้กำลังพอผ่อนไหว นะครับ อาจจะแบบไม่ได้เหลือเยอะมาก และอยากได้รถสี่ประตูยกสูงอ่ะ แล้วเอาผ่อนสบายๆหน่อยผมว่าเกรด L นี่ก็น่าสนใจนะครับ เนาะนี่ ก็ต่างกับตัว Z หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ก็ได้รถที่สไตล์ยกสูงเหมือนกันความสวยเนาะแต่ว่าอาจจะไปแพ้กันตรงพวกเบาะหนังที่เป็นออปชั่นเสริมภายในนะครับ ก็มีลูกค้าเซลล์ต้นหลายท่านนะครับ ที่เขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เบาะผ้าไปก่อนวันหนึ่งค่อยไปหุ้มหนังใหม่แบบนี้ก็มีเนาะก็อยู่ที่ความพร้อมนะครับ ใครพร้อมในราคาแบบไหนผ่อนแบบไหนก็แนะนำให้ซื้อแบบนั้นครับรถจะได้อยู่กับเราไปยันหมดงวดนะครับ รถจะได้อยู่กับเราไปยันหมดงวด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝืนหนักมากเดี๋ยวมันจะไม่หมดงวด <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการผ่อน หรือถ้าใครซื้อสดนี่ดีมากเลย ซื้อแบบสบายใจนะครับ ก็ในรถปิกอัพทุกรุ่นนะครับ เราจะให้เบรก เอ บี เอส มาแล้วนะ อย่างตัวรถตอนเดียวเนี่ยก็มีเบรก เอ บี เอส มา เอ้ยโทษทีรถแคปตัว S ก็มี เอ บี เอส ตอนเดียวก็มี เอ บี เอส แล้วก็มีถุงลมนิรภัยที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ก็ลองดูครับวันนี้ก็ลงมาทั้งหมด หก คันนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ อยากเข้ามาดูรุ่นไหนเกรดตัวไหนกำลังมองอยู่นะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ มีรถให้ดูแล้วก็บนโชว์รูมก็ยังมีนะครับ แคปก็มีให้ดูครับนี่แคปก็มีจอดอยู่ แต่คันนี้ลงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ชุดที่เซลต้นพาดูทั้งหมด หก คันเนี่ยจะเป็นชุดที่เทรลเลอร์มาส่งไว้เมื่อคืนนะครับ ก็มีจองแล้วบ้าง แล้วก็ว่างบ้างก็มีนะ ยังไงก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ฝากด้วยใครสนใจก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราช ใช้เพจนี้นะครับ รูปโปรไฟล์จะเสื้อสีเทาทักมาได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเซลต้นลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดรถไว้รอให้คุณผู้ชมเข้ามาดูได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ